สองมือกราบกรานขอวิญญาณ
มีเพลงด้วย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วายพามาชม คุณน้ากำลังจะตากกระเจี๊ยบนะคะ สังเกตให้ดีนะบริเวณเก่าที่เก่าที่เดิมนะคะ ป่านะคะป่า ท่านรองท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน วันนี้งานหนัก อะ ตากงามเนาะ เป็นตะนอนเล่นพะโลพะงาน
ตาอากาศกลางคืนเป็นตานอนอยู่
มันหน่วยน้อยแท้นางนั่น
ลูกมัน
โอ้ลูกสุดท้ายเลยแม่นบ่
ใช่
บัดนี้ถอนต้นมันไปเฮ็ดหยังบัดนี้
ตรงนี้มาทันได้ถอนเลย
อ๋อ
ถอนเห็นแต่เขาไฟถึงเลยก็ว่าถอน
งัวบ่กินบ่
บ่
นี่คือกันกินแต่ใบมัน
เอาใบมันหรือว่าใบอันกระเจี๊ยบ
ใบกระเจี๊ยบเหรอ
เอาบ่
ยายเหยียบหน่อยนะ
ค่ะค่ะให้ยายถอยรถออกบ่ เดี๋ยวถอยก่อน
ไว้หัน
นะครับถอย อันเนี้ยอันไหนนี่คือกัน เอาเหยียบไปแล้ว เอาสิหัดนำเดี๋ยวปีหน้าสิหว่าน อยู่ที่วัดดอกวะ ให้พระออกจากวัดแล้วก็สิหว่านกระเจี๊ยบ คือบ่
โอ้เฮ็ดได้อยู่เพราะได้ใช้ย้อน
<laughs> เอาตรงไอ้ตรงหน้ากุฏินั่นเนาะ กวาดออกจักแดดละเนี่ย สามแดด โอ้ย ลูกกระเจี๊ยบเนาะ
กรอบปึ๊บ
ได้ขายไปแน่ละยังนี่อันพ่อใหญ่ บ่ เอาตากออกอ๋อจะเอาตัวนั้นออกกระจาย ดอกหน่อยมื้อนั้นไปถ่ายคนนั้นดอกใหญ่ใหญ่ เอา ไป เม็ดมัน ยังบ่ทันได้ตาก ใครมีนาน้อยก็ทำตามน้อยเนาะ ใครมีนาหลายก็เฮ็ดได้หลาย แล้วแต่กำลัง
ตามสภาพ
ตามสภาพ เอาพอเพียงเฮานี่ล่ะเฮามีเท่าใดเฮาก็เอาเท่านั้นแหละ ก็ดีนะนั่งๆแท่งกระเจี๊ยบเองเนาะ บ่ได้จ้างเขาคือจังแม่นัด
เอง
ตอนนี้เม็ดมันราคาเท่าใดนาง โอ้ยังอยู่ในร้อยอยู่ ปีที่แล้ว70เป็นปันบ่วะ70เนาะ โอ้ เนี่ยเพื่อนๆ เม็ดกระเจี๊ยบกิโลละ100 บาทนะคะ แล้วไอตัวเนื้อกระเจี๊ยบมันเด็ก
ตอนนี้อยู่200กว่าบาท
200กว่า อ๋อ ก็ยังดี
เริ่มแรกเราขาย300บ่ได้ขายให้เขา
โอ้ใช่ใช่รุ่นแรกตอนที่ยายมาถ่ายน่ะ รุ่นบ้านนั้นน่ะ300กว่า อันนี้ได้200กว่าก็ยังเอาละ เฮาก็บ่ได้จ้างเขาอัน แทงนำเนาะ
บ่
เออดีดี เฮาสิได้เต็มๆแน่ เมื่อยแฮงแน่กับของตัวเองเนาะ
บ่ได้ใช้ยามมันฉุกเฉิน
แม่นแม่น ปีหน้าแบ่งที่ตรงนี้ให้ยายแหน่ยายจะมาหว่านนี่ เฮ็ดเอาโลด <laughs> อ้ายไถเท่าไหร่ยายสิมาหว่าน
แล้วก็จ้างเขาไถคือเก่า
นั่นว่านไว้นั่นสามประมาณ2 ไร่แล้วนั่นว่านไว้จะสิออกนอบ่ดอกนะ
อืม
มันเห็นโพอยู่เห็นโพอยู่ดอกแต่ห่าง
แต่ดอกน้อยนี่ยายก็ว่ามันถ้ามันมีที่แทงมันดีๆ มันก็ม่วนดีได้เนาะ
แล้วก็มีหมู่เฮ็ดเก็บเรื่อยแทงเรื่อยมันก็บ่ยากดอก
ๆ เด็กน้อยก็มีก็ยังบ่แทง
เออ
แต่มันก็บ่น้อยได้เวลานั้นมันก็ใหญ่แน่อยู่
แต่นี่มันเหี่ยวลงเนาะ
เหี่ยวนี่ล่ะ
มันเหี่ยวลงบ่ไอ้ที่แทงเขามัน
ตายแล้วนั่นนะมันตายต้นแล้วมันก็เลยน้อย
อ่า
มือใหม่มันก็ยังแต่ว่าดอกน้อยมันดีอยู่อย่างมันตากแห้งไว้
แม่นอยู่ เหี่ยวลงแล้วก็น้อยๆน้อยกว่าเก่า ปีที่แล้วนั้นแม่นาเพิ่นตีคืนใดนาง ตีขึ้นกลับ ไอ้ทั้งไอ้ส่งออกแล้วล่ะแต่เขาตีกลับเขาว่ามันบ่ได้มาตรฐาน หลายกระสอบเลย เพราะว่าการตากเฮามันบ่ได้เขาไง
แม่นแล้วบางคนตากแล้วไปแบบพวกมีสิ่งเจือปนจังซี่
ใช่ใช่
บ่เก็บให้
เขาส่งกลับเลย ตีกลับเลย
มันตากแห้งแล้วแล้วที่เก็บต้องไปฝัด
เฮ็ดบ่ละเอียด
ฝัดคัด
ใช่ใช่ลางเทื่อเขาก็คัดคือกันเนาะคือจังเม็ดข้าวเฮาไปขายแม่นบ่
แม่น
เขาก็ยังมีการไอ้หยังก็เขาเอิ้นหยังก็ ที่แท่งอะเขาเอิ้นหยังก็ตรวจข้าวนะเขาเอิ้นหยังบ้านเฮาเอิ้นหยัง
ไผ
ที่ว่าที่เขาไปขายโรงสีน่ะนะ
วัดกำ
เออ
วัดคุณภาพความชื้น
เออใช่ใช่ใช่วัดความชื้นของข้าวที่เราจะนำไปจำหน่ายเนาะ
อืม
คือกันอันนี้มื้อนั้นก็ส่งกลับตั้งหลายกระสอบเลย ต้องคืนเงินเข้าไป
ถามเขาดอกนี่นัดมานั่นมาถามซื่อ
ค่ะ
ถามว่าสิให้โล300เวลาเอาไปให้ว่า100 กว่าบาทบ่เอาแล้วบอก
ค่านายหน้าเขากินหลายโพดเนาะ
กินหลายโพดก็เลยไปขายหม้องอื่น
เราสิได้อิหยัง
เอาแต่ของคนอื่นน่ะบ่ได้ขายเขาหรอก
อืมบ่เอาไปนี่
แม่นอยู่ดอก เราเฮ็ดน้อยๆส่ำนี้ไม่กดเราอีกเนาะ
อืม ปีนั้นปีนี้ก็เลยบ่ได้ขายให้คนอื่น
เขาราคา 300กว่าเรามาเอา
ทางอื่นเด้อล่ะ
โอ้มันก็เอาหลายโพดแหละ ยากเนาะเฮ็ดหยังก็ดี พี่น้องเอ้ย
กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบนั่นมันมีทางเลือกขายหลาย
จ้ะ
มันจำเป็นต้องสิไปขายผู้เดียวมันมีคนซื้อผู้เดียว
ถ้าเรามีที่ส่งมันก็ดีไป
เขาซื้อหลายคน
เดี๋ยวไปส่งมาสิให้ทีละสองสองเทื่อ
อ๋อเราเอาไปส่งเอง
ส่งเอง
อ๋อ มีที่รับซื้อหลายตั่วนี่ซั้นมีหน้าล่ะ
หลายหลายบางจานก็ซื้ออีอึง
เออๆไอ้อื่นก็ซื้อนะ ก็ดี พ่อค้า คนแรก คนเดียวมันก็ชาร์จได้แหละ เอาเปรียบเราหลายก็บ่ไหว
บ่จำเป็นต้องไปขาย
อืม
มันบ่มีมันบ่แม่นคนรับซื้อผู้เดียวน่ะ
จ้ะ อิหยังคือตากทีละนิดละหน่อยน่ะ
มันคนละมื้อ
ไหน
มันคนละมื้ออ๋อมันคนละวันเวลาต้องเราต้องเบิ่งจำนวนวันเราตากนำเนาะ
คนละเวลา
บ่แม่นรวมๆโอ้มิน่าล่ะ
ตาก ผสมกันบ่ได้มันแห้งบ่เท่ากัน
มิน่าล่ะเขาต้องเช็กของเขาเขาก็รู้ดีอยู่
มันก็โตมันสิ เหี่ยวแห้งก่อนเนาะไปรวบมันก็บ่ได้
ค่ะ
มันต้องมือเดียวกัน
เออ โอ้ที่ตากกองอะเญาะแอะแยะนั่นคือคนละมื้อคนละวันคนละเวลา
คนละมือ
ค่ะ ตอนนี้ล่ะจะเก็บก่อนหมู่ล่ะดำๆนี่รู้สึกว่าจะผิวคล้ำๆนี่เนาะ ได้
นั่นแล้วโตแม่นออมที่จะได้เก็บมื้อนี้
อ๋อตัวนี้แม่นบ่
แม่น
เออ มันก็เบิ่งง่ายดอกเนาะ รูปทรงของมัน มื้อหนึ่งสองมื้อสามมื้อนี่ อย่างตัวนี้ก็ตากเมื่อวานนี้ใช่ไหมล่ะ
เมื่อวานตอนบ่าย
เออใช่ ก็สองสามตามโอ้ยมันก็ต่างกันเบิ่งง่ายอยู่ดอก ก็นี่แหละบางคนย้านบ่ทันขายหลายเนาะ อาจจะเป็นแบบว่ารวมๆไปให้เขาน่ะ
เออบางคนก็เหี่ยวเนี่ยบ่
แม่น
แห้งแบบที่แท้น่ะนะ
จ้ะ เผอิญเขาละเอียดเนาะ เผอิญเขาละเอียดก็เลยแบบ ต้องคืนเข้าไป
โอ้ยแม่บักตังนี่มันคัดมาผัดแล้วก็คัดออกได้คันตัวใดมันดีแบบบ่กรอบ
ค่ะ
ก่อนมันเลือกออกอยู่เด้เพราะว่า
เพิ่นคัดออกอีกได้
ดอกใหญ่มันสิบ่แห้งพร้อมดอกน้อยนะคะต้องมาเลือกออกอีก
เราต้องมาฝัดอีกเทื่อนึง
อันนั้น
อ๋อ นี่ไงพี่น้อง
นั่นเศษมันนั่น
ถ้าเศษที่ฝัดออกมาในการ ดูก่อนที่จะส่งขายนะคะ บางที่บางทางเขาก็มักง่ายเนาะ ไม่ได้มาตรฐานเขาก็ส่งกลับตีกลับเนาะ เสียเวลา ใช่ เสียเวลา ดู มองหน้ายายอะ
เอามันเลย
ไหน
นี่ก็คือวิธีการ ทำ กระเจี๊ยบรายย่อมๆนะคะสำหรับที่ทางเล็กๆน้อยๆนะเพื่อนๆ ก็นำให้เพื่อนๆพาเพื่อนๆมารับชมนะคะ สำหรับคน ที่มีที่ทางเยอะก็ หว่านเยอะ ได้ผลผลิตมากมายนะคะ แต่ตัวนี้ที่น้อยๆเนาะ2 ไร่ 3 ไร่ ก็ ทำได้เท่าที่ได้เนาะ ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมบ๊ายบายพามารับชมนะคะ
เอ้ย สีนก